แต่ท็อปไม่สมัครไม่ได้วะ
สมัครได้สมัครเหมือนปกติเลย
เป็นไงพี่ดอบเข้ารหัสผมมอดา
ยังไม่ได้เข้า
อ้าวไม่ลองกันพี่
เรา
แล้วเวลาเข้ามันเข้าผ่าน Steam แล้วก็ไปเข้าอันไหนอีกป่ะ
มันแล้วก็จะให้เข้า login อีกทีเหมือนให้วันเลยไอ้เติ้ลโหลดเสียงเติ้ล
เออแล้วพี่ลอง login ดิ
ไอ้เติ้ล ไอ้เฮียเติ้ลอยู่วะ
เดินอยู่ห้องบน
โดน่าเล่นดีนะโดของไม่ค่อยเฟ้อดิ
นี่เดี๋ยวดูใน YouTube
ใน Battle Royale ของมันก็ drop เยอะไง แต่ถ้าไปฟาร์มจริงๆอ่ะมันไม่น่าจะเยอะหรอก
ก็มันคือมัน ถ้าแต่ฟาร์มจริงกู drop ปืนกากากได้เยอะด้วยนะมันดีกว่าเซิร์ฟแท้แรกๆอะไอ้เหี้ย
นะก็ดีหน่อย
ของหาง่ายพี่
ไม่สมัครได้วะ
ลาวอีกแก
อ่านภาษาอังกฤษออกมาหน่อยเฮีย
มันบอกให้ใส่ตัวอะไรเงี้ยมันกูอ่านไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ยงง
Hey, wake up.
มึงต้องใส่ตัวใหญ่ไหมท็อป
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรมันบอกให้ใส่ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย
ปิง300อ่ะ
อ๋อพาร์ทอะเด็ก มันกันโดนแฮ็ก
ปิง310กว่า
<laughs> ตอนผมเล่น400อ่ะพี่
ปิงใคร ปิงใคร
ปิงเซิร์ฟนั้นอ่ะพี่เซิร์ฟที่พี่เล่นอ่ะนิวซีอ่ะ
พี่ 80 เอง
Hey, wake up.
เออมันมีเซิร์ฟไทยด้วยมั้ง
เซิร์ฟเอเชียหาเซิร์ฟเอเชียเล่นดิ
เออ ใช่ใช่เห็นมันเอาเข้ามานี่
ลองดิ
เนี่ยท็อป
นี่เรากดดูดิในกลุ่ม24อ่ะ กู stream แล้ว ping กู60เองได้อยู่นะ
เนี่ยมันขึ้นเนี่ย
แล้วเข้าอินเฟสแล้วอินเฟสที่อะไรปัญญาอ่อนละ
ก็นั่นแหละกูขี้เกียจเปลี่ยนชื่อ
คืออะไรวะ
ค่าผีได้ตังค์อย่างเยอะไอ้เหี้ย
Hey, wake up. Buddy left your channel.
มันคืออะไรวะก๊อฟเอ้ย ท็อป
อะไร
เนี่ยที่ส่งลุงให้ดู
มิตรโมด้วยวะ
มันคืออะไรวะ
ไหนวะ
กูส่งรูปในเฟซให้ดูแล้ว
ห้ามมีภาษาไทย ใน username มึงเปลี่ยนใหม่เลย
ห้ามมีภาษาไทยกูมีภาษาไทยเนี่ย
มึงเปลี่ยนใหม่ดีไม่ก็ตัวเลขอ่ะห้ามมีตัวเลขมั้ง ปิงน้อยชิบหาย15บางคนน่าเยอะกว่า
อีน้อยเนาะ อีมีน้อยเนาะ
แต่ถ้าต้องไปเล่น Battle Royale เว้ยได้ XP เยอะ ได้เงินด้วยเฮีย
ไม่ได้ว่ะ
แตงโมเฮียสับปะรดไอ้สัตว์แตงโม
ยังมีแตงโมด้วยเยอะ
โคตรเหวอไอ้สัตว์ สับปะรดไอ้เหี้ยเขาเรียกแตงโม
ไม่ได้ สัตว์เอ้ย
เมลอ่ะขึ้นมีแอดด้วยดิเมลอ่ะอย่าลาว
น่าเล่นดีนะเหมือนความรู้สึกเหมือนเล่นครั้งแรกอะ
เหมือนไม่เถื่อนเหมือนไม่เถื่อนเกินไป
อันนี้ อะไรเนี่ยพี่ TOP map ธรรมดาเหรอโคโล
เออแบบโคโล
หรือว่า battle
แบบโคโลไม่ใช่ battle ยิงกูเหรอแล้วมันมีคนยิงเว้ยกูซัดแม่ง
ไอ้ไหนว่าเล่นยังไง
อุ้ยหน้ากูหน้ากูคนอยู่หน้ากู
ไปเล่น
แตกไอ้เหี้ยแตก
ไปเล่น battle ดี
แป๊บนึงดิเฮีย
ที่อ่ะ
ไม่ได้
มีคนขอโลกคนของโลกเต็มเลยแป๊บนึง
โอ้โคตรดีเลยเลย
มึงสอนไอ้เหี้ยปอนเนี่ยนะไอ้บอมไอ้เหี้ยนี่โง่จังเลยนะ
เป็นไรวะ อ่ะแล้วกูจะใส่รหัสจากไหนอ่ะ
ร้องใหญ่เลยนะ
อ๋อต้องสมัครเกมด้วยเหรอ
มากเหมือนเซิร์ฟแท้เลย
เอามาเบ
เฮ้ยมี W ไอ้เหี้ย
User left your channel.
เอ็ดแม่ เฮ้ย กูได้ W อ่ะเฮ้ย M
ได้ไงยิงคนได้อะ
เออกูรู้มันแตกมึงดูใน stream กูนะ
โอ้โคตรดีเลยเลยเชลโล
มันดีเลยอยู่
กูดีเลยที่60 นาทีเองแป๊บเดียวอะ นี่กูจะขึ้นไปยิงมาแล้ว
ยังไง
อุ้ยหน้ากูหน้ากูคนอยู่หน้ากู ติดแล้วกูอะ แตกไอ้เหี้ยแตก
โอ้ยยิงคนตายได้ 400
ไปเล่น battle ดี
แป๊บนึงดิเฮีย
ที่อ่ะ
ก็ save ไงวะมีคนขอโลกคนของโลกเต็มเลยแป๊บนึงเดี๋ยวกูให้ดูระบบรอบๆเลยว่าเป็นไง
ไอ้มีเครื่องบินด้วยเหรอพี่ท็อป
โง่จังเลยนะ
ไม่รู้ว่ะ
ฮะ
กูไม่รู้ว่ะ
มันมีเครื่องบินตก เอาแล้วกูจะใส่รหัสจากไหนอ่ะ
ร้องใหญ่เลยนะ
มันต้องสมัครเกมด้วยเหรอ
เฮ้ย AW ไอ้เหี้ย
User left your channel.
กูเข้า safe ได้เลยปะวะหรือว่าไงวะต้องวิ่งเข้า safe เหรอ
เฮ้ย
มันมี save ให้อยู่ไม่ใช่เหรอ
สร้างยังไงวะพี่ท็อปสร้างตัวไง
กูได้ AW อ่ะเฮ้ย
โอ้โห Q QRB บอกอะ
ปืนกลัวปืนไม่มีขายนี่ว่า
แก ได้อะ
QRB มันเป็นสไนนะ
เดี๋ยวของทุกอย่างมันดีตรงที่ว่าของทุกอย่าง
ฮะมี KLB ด้วยเหรอ
เออเออ
มันเป็นดอลลาร์มึงเห็นไหมเนี่ยกูรีวิวให้ดูเห็นปะ
มี QRB ด้วย
ลูกกระสุนเป็นดอลลาร์แต่ปืนต้องฟาร์ม เนี่ยเป็นดอลลาร์หมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเติม GC ใช่ไหม
เออของทุกอย่างเป็นดอลลาร์หมด
งี้ก็สายกูเลยเดสายฟรีเลย
อีก11 นาทีนะ
กูเช่าห้องฟาร์มให้ปะ
เอาไว้ยิงคนตายได้ 400
อ่ะแล้วกดสร้างตัวไงวะ อ๋อ
ก็ save ไงวะ
เอ๊ะตัวละคร
ให้ดูระบบรอบๆนะเว้ยว่าเป็น
สร้างแคนได้ไหม
ซื้อตัวใหม่ได้ปะ
ได้ ไม่รู้ว่ะ
ซื้อตัวใหม่ไม่ได้อ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ปลดล็อกตัวใหม่ไม่ได้
ว่ามันมีโคโลโรโดวีฟรีหนึ่งด้วยว่ะเอ็ม ตลอดตั้ง30
อ๋อ
เข้า safe ได้เลยปะวะหรือว่าไงวะต้องวิ่งเข้า
มี GC ด้วย
safe เหรอ
เฮ้ย
มันมี save
GC มันเติมไงวะ
ไงวะพี่ท็อป
น่าจะใช้เงินไอ้นี่เอาแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูดูก่อนเดี๋ยวกูจะเติม ลองเติมดู
QRB บอกอะ
ดีไหม ปืนกลัวปืนไม่มีเติม GC ไงวะ market
QRB มันเป็นสไนนะ
นี่ buy เดี๋ยวของทุกอย่างมันดีตรงที่ว่าของทุกอย่างมันเป็นดอลลาร์มึงเห็นไหมเนี่ยกูรีวิวให้ดูเห็นปะ
QRB ด้วย
แล้ว GC เอาไว้ซื้ออะไรวะ
ลูกกระสุนเป็นดอลลาร์ แต่ปืนต้องฟาร์มไม่รู้เนี่ยเป็นดอลลาร์หมดเลยเหี้ย
คือพวก ของแรละมั้งมันมีใบคราฟอะ ไม่ต้องเติม GC ใช่ไหม
เออของทุกอย่างเป็นดอลลาร์หมด
ลองเข้าไปดูช่องใบคราฟอะ
งี้ก็สายกูเลยเดสายฟรีเลย
อีก11 นาที
อ่ะ
กูเช่าห้องฟาร์มให้ปะ
แล้วกดสร้าง ไอพี่ท็อปเข้าไหน Open World เนี่ย
เฮ้ยกูค้างวะแป๊บนึงกูค้างอยู่ไอ้สัตว์ใจเย็น
ท็อป Battle Royale Survivor
นี่บอมไปบอม
Open World นะ
เออ open world อะ
เอ้ยมันมี อเมริกากับยุโรปอ่ะ
มึงเลือกเป็นเอเชียดิมีโคโลโรโดวีหนึ่งด้วยว่ะ
เอ้าเรื่องไงอ่ะ ฮะเลือกยังไง ฮะพี่ท็อป
ฮะ
เลือกยังไงเลือกตรงไหน
ไอ้เหี้ยทำไมกู one more man page รอสักครู่
น่าจะใช้
พี่ท็อปเลือกตรงไหน
แป๊บนึงกูค้างอยู่ กูต้องออกเกมแล้วมั้ง มันเติม GC ไงวะมันยังว่ามัน ก็มันยังเติมไม่ได้แน่เลยไอ้เหี้ย ปอนได้ยังปอน
ก็สมัครไม่เป็นไอ้เหี้ย
มึงสมัครให้มันดิปอไอบอมแม่งความโง่ของมันเนี่ยกูละสงสารแม่ง
โง่
ของแรละมั้ง
ที่ผายเลยไอ้เหี้ยที่มีความโง่เนี่ยไอ้สัส
มันมีใบคราฟอะ ลองเข้าไปดูช่องใบคราฟอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้ามาดูช่องไมค์ครับ
ไหนพี่ท็อปเข้าเอเชียตรงไหน
กูมี AW ที่ตัวกูเสียวร่วงว่ะ กูน่าจะได้ราคาอยู่เนี่ย
โอ้โห
ไอควายมันก็เหมือนเซิร์ฟแท้ไอ้เหี้ย
ไม่เอเชียกูอยากรู้ว่าเอเชีย
มันเพิ่งเปิดมันเพิ่งเปิดเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดวันแรกเนี่ย
เอเชียตรงไหนครับผมไอสัตว์ ฮะ เฮ้ย
แป๊บดิแป๊บดิกูลองเข้าเกมมึงแป๊บนึงดิ option fast load มีปะวะเออ fast load มีด้วย เอ้า
User left your channel.
เข้าได้แล้ว
ไอ้บอมอยู่เซิร์ฟไหนบอม
กูบอกว่ากูถามว่าเอเชียตรงไหนมันมีแค่อเมริกากับยุโรป
User joined your channel.
มันไม่มีเอเชียมึงมั่วไอ้เชียนี่
เฮ้ยมันมีคนเล่นอยู่แล้วเว้ย แป๊บดิ
ถามเป็นเฮียไม่ตอบอ่ะ
มึงแป๊บดิเฮีย กูกำลังเข้าพร้อมมึงเนี่ย
Beginner Server พี่ท็อปมาดิ
เออ beginner เนี่ยเอ็มไอ้บอม
อันไหนอ่ะโอ้โหเซิร์ฟคนอย่างเยอะ
ไอ้บอมทึงบอม
เนี่ย 4อ่ะ004อ่ะมา
แป๊บหนึ่ง มึงต้องรีบไปไหนวะไอ้สัตว์แม่
เดี๋ยวกูเข้าไปรอนะงั้นอ่ะ แนว4นะเว้ยพี่ท็อปเดี๋ยวกูลองดูก่อนมันแหลกป่ะ เย้พรีเมียม พรีเมียม 600 PC มันมีบอสอะเซิร์ฟพวกนี้เว้ย
บังเกอร์เป็นไอ้นี่นี่หว่า เป็นดอลลาร์ทุกอย่างเป็นดอลลาร์หมดแต่เจ๋งดีอย่างเงี้ยได้อยู่นะ
นี่มีปืนเป็นประเทศได้ยังปืน บราซิลเว้ย
ไอ้บอมอยู่เซิร์ฟไหนบอม
เซิร์ฟสี่ beginner อะ begin
มึง North ขึ้น North America ใช่ไหม
เอ้ยเอออเมริกา
เออ
แค่นั้นแหละกูไม่ได้ตั้งเหี้ยกูเข้าเคลียร์มาอย่างเดียว ปืนย้อยเอาพี่ท็อป
ไม่ยังไม่ได้ลองยิงเลย
พี่ท็อปเอา AW ลงเลย
เออก็กลัวลงเลยกลัว
เสียมา
แป๊บนึง มึงต้องรีบไปไหนวะไอ้สัส
เดี๋ยวกูเข้าไปรอนะงั้นนะ แนวสี่นะเว้ยพี่ท็อปเดี๋ยวกูลอง
บอม
ฮะ
Buddy left your channel.
มึง
เนี่ยกูโหลดเต็มแล้ว
มึงเอาชื่อมาดิบอม
บอมบัสเตอร์ พรีเมียม
เห็นชื่อกูยังเชอร์ล็อกเกียร์
ยังกูเพิ่งได้จอยไม่มาเลยบอก
มันตั้งชื่อเว้นได้ป่ะพี่ท็อป
บังเกอร์ เป็นไอ้นี่นี่ว่าไอ้เหี้ยแม่งเก่งว่ะไอ้เอ็ม
เว้นได้กูเว้นเนี่ยบอม
ดิดแล้วเป็นดอลลาร์ทุกอย่างเป็นดอลลาร์หมดแต่เจ๋งดีอย่างเงี้ยได้อยู่นะ ดิดแล้วนี่อยู่ที่เดิมด้วยไอ้เหี้ย
ศิลปิน นี่มีปืนเป็นประเทศ
ไอ้บอมอยู่ไหนบอม
อยู่ที่เดิมปะ ดินแล้วอยู่ที่เดิมปะ
ดิดไม่อยู่ที่เดิมดิดแล้วมี protect ไปเกิดจุดเกิด
เซิร์ฟสี่ก็เหมือนเซิร์ฟแล้ว
เอาไอ้บอมรับเพื่อนดิควาย
เดี๋ยวดิหน้าจอมันยังไม่มาเลยสัตว์
มึงน็อตขึ้นนอตอเมริกาใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห protect หายเลยเกิดมา protect แค่นั้นแหละกูไม่ได้ตั้งเหี้ยกูเข้าเกียร์มาอย่างเดียว
บอม
เฮ้ยไม่แหลกว่ะกูไม่แหลกเลย
มึงอยู่ไหนวะ
ไอ้กูลื่นเลย
กูถามว่ามึงอยู่ไหน
เอ้ยกดแท็บกดอะไรแล้วมันกระโดดได้เว้ยพี่ท็อป
เออดีอย่างเงี้ยแหละ
เอาแต่กดแท็บสองรอบมันเป็นอะไรวะ
โอ้โหไอ้บอมเจอแคมโพส เฮ้ยกูได้ QBZ ด้วยวะคิดว่าไงวะ QBZ ใช้ก็ลูกสุดเลยวะ
.50
โอ้โหกูอยู่เมืองล่างเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันแบบเก่านี่หว่าเอ้ยไม่ใช่
กลับ safe แล้วกูอะงั้นอะ
กูอยู่เมืองล่างอะล็อกกี้อะ อยู่ safe ล่างง่ายสุด
safe ล่างเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูหารถ
เฮ้ยมีรถด้วยอ่ะ เฮ้ยกูได้กล่องว่ะ
มีคนยิงปืนปะ
เฮ้ยกล่องอย่างเยอะ
เอ้ยดูของไงวะ
เฮ้ยได้กล่องเหล็ก
มึงได้ของด้วยเหรอ
เฮ้ยกูได้แม็ก AW
มันมี M1 ด้วยนะเว้ยกูได้ M1 มาเล่นครั้งแรกอะ
อันนี้ในคลังหรือในไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหน
เฮ้ยกูได้อาร์คไอ้สัส
ตกใจเหี้ยอะไรเนี่ย
เค
ท็อปเข้าเกมไหนวะ
ไอ้บอมมึงอยู่ร้านอะไรบอมไหมกูถามจริง
เออ
ไอแลนด์
เออ
เออ
ถามไม่ได้นะเดี๋ยวเธอตอบไอ้สัตว์ถามเยอะ
เออเฮียเนี่ย
ปิง200 กว่า
แต่ว่า
ถามเยอะเดี๋ยวโดนทิ่ม
ใกล้ๆ
แค่บอม
เออ
ถามเยอะเดี๋ยวโดนทิ่ม
มันจะเข้า ไอ้ของ drop อย่างเยอะพี่ท็อป
เออ
ไอ้นี่วิ่งเข้า safe แล้วไอ้สัตว์โอ้ น่าเล่นมาใช้ได้อยู่
กูได้ก่อนเหล็กมาเยอะเลย
ไปได้มาจากไหน
ตั้งค่า ได้มากี่ตัวบอม
ไอ้กูตั้งชื่ออะไรดีวะ ไอ้บอมช่วยคิดหน่อยดิ
กูตั้งบอมบัตเตอร์อะมึงก็เอ็มอะไรในฮอนมึงเอ็มมิเกิลที่อะไรอะ
<laughs> อย่าเลย
ท็อปกดเพย์แล้วไหนอีกอันแรกใช่ไหม
<sighs> กดเพย์แล้วก็เสิร์ฟสี่ไงมึงอะไรของมึงเนี่ย
กูตั้ง friendly ดีกว่า
ฟ้องเล่นอยู่ปะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นกูไป test แป๊บเดียว
เฮียพี่เบนแม่งมันยาอ่อน
กู test แป๊บเดียวรอแป๊บนึง
Channel switched. User was moved to your channel.
แตกสัตว์
User was moved to your
พี่ท็อปพี่ท็อป
channel.
หืม
พี่ท็อป
หืม
พี่ท็อป
ว่าไง
เนี่ยพี่เขามาแล้วเนี่ย IMD
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
ห้องน่ะล่างสุดอ่ะ
มึงไหนวะ
เนี่ยห้องเราน่ะ
Buddy was moved out of your channel.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาช่วยผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
แต่ว่ามันมีคนมาปากดีด่าแคนไอเนี่ยด่าพวกไอเจนนี่แหละแล้วคนที่ชื่อเหน่งมาปะ
อะไร
มาเลยนั่นนิ่งอ่ะพูดมันเลยคอมมันไม่ได้เลยพี่บ้ารถจะพูดมันเลย
เออเดี๋ยววันจันทร์นะเรื่องไอดีเดี๋ยวหาให้
Buddy was moved to your channel.
เซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เซิร์ฟ3
กูอยู่เซิร์ฟ4เดี๋ยวเรื่องไอดีหาให้ไม่ต้องกลัว
ครับ ทำไมคุยดีจังวะ
เขามาช่วยเรานะเว้ยควายจะให้กูด่าเหมือนพวกมึงไง
พี่ท็อปจ่ายแล้ว200ก็บอกอ่ะ
แล้วกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่างแหลกอะเซิร์ฟอย่างแหลกกูแต่
แต่เวย์พี่ป๊อป
นี่กูอยากได้กระเป๋ามาเลยเนี่ย
กูได้กระเป๋าแล้วกูอะ
ไหนหารถมารับหน่อยดิ
กูหารถอยู่ใจเย็น
ของ เฟ้อแน่เลยสัตว์กูว่าเนี่ยมีคน drop อย่างพวกมึงสักหมื่นคนอย่างเงี้ยโอ้ย
มันสุ่มของตอนได้เข้ามาให้อ่ะกูได้ AW
พี่ท็อปมาเล่นได้แล้วโมเดลเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่ก็มา
เฮ้ยกูได้ก็เหล็กแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
พี่ท็อปคุยเขากันจะเล่นแบบนั้น
เออ
Buddy left your channel.
นี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ไม่รู้อะ
ชื่อแฟมครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
20
ต้องเรียกว่าน้องแฟมเรียกว่าน้องเรียกไอ้แฟม
เราเลิกเล่นเฟสมาเล่นเซิร์ฟนี้กันหมด
แต่ แต่แฟมเรียก Sherlock ได้แบบไอท็อปอะไรอย่างงี้ได้
User disconnected from your channel.
ได้จะรับ
ผมไม่ปีน
ซีจะได้ซีซี
ครับครับ
เฮ้ยเขาเรียกอะตอบ
ไอ้เหี้ยทำไมพี่ยิงจังวะ
ว่าไงครับผม
ยิงว่าวผมมาเนี่ย
เออ
คือผมไม่ได้เหี้ยเลยพี่พี่โดนอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ติดคลิปกูแน่ไอ้กันไวเปอร์เอ็กเนี่ย
ติดคลิปอะไรผมไม่เคยยิงกับพี่อะติดได้ไงอะ
ติดโยไอ้สัตว์
ฮะ
ติดโยติดโย
โยอะไร
บอกติดอยู่คลิปกูอ่ะ
เอ็มมีพกกลด้วยวะมีเทคนายด้วยเอ็ม
เออ
ก็10 10อ่ะ
ครับใช่ครับ10 10
แล้วผมบ้างเอาผมไปด้วยว่านี่สมชายเก่านะจากบ้านเรา
แบบว่า
กระจอก
ติดตอนมึงลูก
ได้หมดอ่ะ
ใช่กระจอก
กูต้องการไหนไอ้บอมไอ้บอมมึงวิ่งมาหากูดิ
กูอยู่เซิร์ฟล่างให้มีคน
มันมีคนทุกที่แหละกูว่าไอ้สัตว์
กูได้ปิ่นโตด้วยกูได้ฟาร์มัสด้วยเพิ่ง drop มา
อะไร10 10เดิมมันเดิมพันเท่าไหร่อะ
200กระบอก อันดับที่ไหนอะ200กระบอกนะถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวมีอาชีพคนละร้อยคนละร้อยเลยถ้าชนะไอ้สัตว์ร้อย wallet ร้อยร้อย wallet
รับ26
ทุกคนปะ
ทุกคน
เอา ไอ้นี่เปล่าเจม1 ST
บอลแซดอะท็อป
ไอเจมมันติดคุก
อะไรเจมส์ติดคุกบ้าหรือเปล่า
มันติดคุกเหรอ่ะ
เออ
เรื่องเลย
คุก
จบละจบละ
1 ปี
กูอยู่บาร์เดอร์ว่ะ
ไม่ได้คุยกับมันนาน นึกว่ามันเล่นอยู่
ท็อปเนี่ย
ประสบการณ์ผมแน่น
ศีรษะศีรษะ
กูอยู่หลังที่ญี่ปุ่นเนี่ยบอลแซด
แก
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
อันดับที่เท่าไหร่ล่ะ
26บอลแซดอะ
ให้พี่ท็อปเดินซอมบี้
กูยิงกับปืนกูยิงปืนอยู่มึงใจเย็นดิ
เล่นนี่เล่น
เซิร์ฟเกม Steam อ่ะมันเพิ่งมา
ไอเดอะนิวแซดเหรอ
อ่า
ฟรีปะ
พี่มายา
ฟรีฟรี
ฟรีปิงด้วยใช่ปะ ไปเล่น
พี่มายัง
เล่นอะไร
นิวแซด
อันดับที่เท่าไหร่นะ
26บอลแซดอะเห็น
โหลดนานปะ
ไม่นานแป๊บเดียว
ก็เหมือนวาซีแหละเหมือนวาซีทั่วไป5 จิก
Hey, wake up.
ให้ที่ร้านลงให้ด้วย
ใครคือบัวอีวัน
เฮ้ยมันโดนแบนว่ะ
Channel switched.
ว่าไงครับ
ไม่มี GC
เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่เล่นเล่นเซิร์ฟเถื่อนอยู่แป๊บนึงเอ้ยเอ้ยเซิร์ฟอยู่
The New อะเหรอ
เออ
ที่มันมีระบบแก๊สพิษระบบอะไรเหรอ
เออ
โคตรมันเป็นของ Steam อ่ะพี่
เออมันขายฟรีอยู่รีบโหลดดิไปโหลดเก็บไว้ใน
โอเค โอเค
Channel switched.
เนี่ยมันโดนแบนเต็มเลย
ก็อ่อนไงไอ้เฮีย
มันมีรถไหมท็อป
มึงก็หาที่กูเพิ่งเล่นกับมึงวันแรกเนี่ยไอ้สัตว์น่าจะมีแหละ มัน craft ยังไงวะ ก็ตัวอะไรวะ craft อะบอกกูดิ
เป็นแหลกไกลๆหน้าดิสัตว์บอล
มันแหลกจริงนะ
ปิงมันเยอะไง
ไอ้ร้านเล่นเนี่ยเยี่ยของกลางนะ
เออ
โอ้กูบัมดีเอ็กช่องเดียว
ปิง300อ่ะ
โหขนาดเน็ตร้านเกมยังปิง300นับภาษาอะไรกับเน็ตบ้านอย่างกู
สมัครนี่สมัครยังไงอ่ะ
ก็สมัครเหมือนเกมปกติเลย
User disconnected from your channel.
กูไปหากูไอ้บอมวิ่งมาหากู ไอ้บอมเลี้ยวกูจะไม่เอา AW ไปเก็บด้วยมันยิงกูจะยิงเลย ไอ้ปอนวิ่งมาเจอแคมโพสปอน
อยู่กับคนไง
เมื่อกี้บอกอยู่บอร์เดอร์อะไรของมึง
กูอยู่แคมโพสมึงอย่าลาวไอ้ปอนโง่
กูได้100 EXP
เดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวพอ
ไม่เจอคนเลยวะ
เดี๋ยวเราไปเล่น Battle Royale กันดีกว่าบอม
ไม่เจอคนเลยวะ
ยิงกันเนี่ย Battle Royale เหมือน deathmatch อะ
เอ้าแล้วเซิร์ฟนี้ไม่เล่นแล้วเหรอ
แล้วไม่มีของลงอ่ะ
เล่นเล่นพี่มาเล่นขำๆ
ทำไมอ่ะ KRS มันเยอะเห็นมันโพสต์กันอ่ะ
เยอะยังไม่ศาสตร์ไม่เล่นด้วยแล้ว
เยอะจัดเลยนะ
ไม่เยอะหรอก